สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมช่อง win Gamer นะครับผม วันนี้เราก็จะมาสร้างห้องกับราพันเซลตามคำขอเลยนะครับ ถ้าผมมีบัตรสร้างห้องผมก็จะสร้างห้องกันนะครับผม นี่นะครับดูนะว่าราพัน เราก็จะมาสร้างห้องกับมีโอวันนะครับ คือนะครับผมอันนี้ถ้าผมมีบัตรนะผมก็จะสร้างห้องนะครับ นะคอมเมนต์ในคลิปผมนะครับ เยอะเลย เอฟ ซี มีทวนเนาะสร้างห้องครับผมนะชื่ออ่าชื่อชื่อห้องนะครับจะตั้งเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วกันนะไม่ใช่ไม่ชื่อห้องเราไม่ไม่ตั้งดีกว่า เอารหัสผ่านนะครับผมเราจะมาสร้างห้องเลยนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามตัวโหมด ซี วี ซี เฮ้ยโหมด ซี วี ซี โอเค จะเอาเป็นโหมดนี้ก็พอนะครับผมจำนวนผู้เล่น เราไม่ต้องอะไรเกมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเชิญนั้นก่อนยืนยันไปก่อนครับ มาเดี๋ยวเชิญแป๊บเดียวนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับก่อนนะครับผมอันนี้เป็นส่วนของกระสุนนะครับ ไม่ใช่นะครับ อาวุธอะไรสักอย่าง ก็ไม่ใช่นะครับ อยู่คือขาดอะไรบ้างอะเอ่มกระสุนอะไรแล้ว โหมดก็อันนี้คือผมขอบอกก่อนนะครับ นี่คือจะเป็นสำหรับตัวจริงเนาะตัวจริงแน่นอนครับอ๋อการแข่งขันครับสิบสามเงินครับ เงินเงินเริ่มต้นพันห้าไปเลย เลือดความเร็วเคลื่อนที่มายืนยันไป มาครับเราจะมาเริ่มหนึ่งหนึ่งกับมีทูวันเนี่ยมีโอวันนะครับ ถ้าผมพูดว่ามีทูวันก็ขออภัยด้วยนะครับ มาหนึ่งสองสามสามสองหนึ่งนะครับ อันนี้คือมีทูวันตัวแท้เลยนะครับ เขาไม่ค่อยชอบพูดครับ โอเคมา นี่นะครับผมอันนี้คือตัวแทนนะครับก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอพูดไว้ก่อนกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับกดคอมเมนต์ก็ยังได้ครับผม เนาะก็มีคนมาคอมเมนต์ในช่องผมเยอะเหมือนกันนะครับให้หนึ่งหนึ่งกับมีโอวันนะครับผม เอ้า ผมปรับไปว่าผิด <laughs> ปรับไปว่าผิดครับท่านผู้ชม ตอนผมปรับไปว่าผิดว่า เฮ้ยทุกคนผมปรับไปว่าผิดนะปัญหาทุกคน เฮ้ยเขาอัดตัวผมตายอะครับเฮ้ยยิงหัวครับเฮ้ยคมนะ อันนี้เลยเฮ้ยคมอยู่เฮ้ยผมปรับผิดอะผมไปกดที่ไม่ใช่ไหมเขาต้องกดตรงไหนอะ โอ้โหไม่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  โอ้โหผมไปกดผิดครับโอ้โห ไม่หนุกเลย โอ้ยอันนี้ผมมีบัตรเดียวด้วยไงผม ผมสุ่มจากตู้อีโวนั่นน่ะบัตรอีโวที่เขาแจกฟรีอะ เฮ้ย คุณแย่แล้วปัญหาละ ทุกคนครับถ้าผมมีบัตรผมก็จะมาสร้างห้องอีกนะครับ นะเพราะว่าอันนี้มันยังไม่สมบูรณ์นะถ้าผมสมบูรณ์เมื่อไหร่ หุย เกิดเฮ้ยเกิดเฮ้ยเกิดไปเปล่า เฮ้ยผมว่าเขาจะโหดไปไหนเนี่ย คืออะไรดีครับ เจ้า ผมไปปรับผิดอะครับเขาเขาต้องเขียนยังไงอะครับไม่ใช่หรือว่าใช่อะแต่ปกติผมเห็นเขากดว่าไม่ใช่นะ กดปัญหาเร็วปัญหาเร็วก็ขอโทษกันด้วยนะครับเพราะว่าผมทำผิดนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ อุ้ยไม่น่าประมาทเลยโอ้ไม่ ผมไม่น่าประมาทเลยโอ้ ผู้แพ้รัวๆละ เครียดเลยอะทั้งแพ้ทั้ง เครียดเลยอะโอ้โหไม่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  คือทำไมฝีมือผม drop มากเลยอะ คือโอ้ไม่ คือไอ้โว ด้วยนะครับเพราะว่าผมจะ เก่ง อะไรอะผมจะถ้าผมตั้งไอ้โวผมจะแบบลนอะผมจะแบบจะตั้งสองอะ คือผมอยากถนัดตั้งไอ้วอมากกว่านะคือแบบมันเปลืองไอ้วอครับ คนดูคนดูบอกว่าพูดอะไรวะ คนแย่ละ เก็บนะ ว่าผมหมดละ เฮ้ยเขาเล่นดีเซตว่ะแย่ละ หมดละ เขาเล่นดีเซตอะครับ ตัวแรก เราจะเอาปืนกดเปลืองครับอ้าวเขาซื้อระเบิดครับเขาซื้อระเบิดครับเขาจะมาเกลียนผมมาเปล่า คนครับวันนี้เครียดเลยไอ้วัวใช้ไม่ได้ครับเครียดเลยเครียดเลยครับโอ้โหดูดิผ่านไปเจ็ดนาทีแล้วอะ คลิปนี้น่าจะนานนะครับ โหผมโอ้โห โอ้โหคือโอ้โหไม่ไม่ ไม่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 ผมทำอุปกรณ์ เธอจะเจาะเลย ไฮไลท์เขาจับ เจาะไหมไฮไลท์เขาไม่เจาะใช่ไหม นี่เลยจะกดอย่างเงี้ย จะตามนะครับให้เขาลนเลย ไม่อัดตัวละไม่ขึ้นครับ ไม่ อันนี้คือก็ทดสอบเป็นขำๆนะครับนะก็อย่าไปคิดอะไรมากเลยนะครับ คืออะไรอะครับโอ้โอ้อัดตัวอย่างเดียวเลยผมอะ ไม่ไหวเลยนะไม่เหมือนในคลิปเลย โห เอฟ ซี ผมนะครับผิดผิดหวังแน่นอนครับอัดตัวแบบนี้ ก็ ถ้าผมไปซ้ำศพมีทวนก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีผมสนิทแล้ว มา เฮ้ยผมผมบอกเลยผมถนัดมือนี้มาก เฮ้ยทำไมใส่หัวผม ผมไม่ผมเปลี่ยนได้อะ เฮ้ยโอ้โหตกใจตลอดเลยผมเนี่ย เฮ้ย เกิน บางทีก็เกินไปนะ เฮ้ยทำไมโอ้โหเขามีฝีมืออย่างสูงครับ ผมนึกว่าเขาแบบแกะกะลาเล่นะครับเพราะผมเคยสร้างห้องกับเขามาก่อนเลยเนาะตั้งแต่หลายปีที่แล้วนะครับผมก็แพ้ไปแต่ห่างแค่ไม่กี่ ห่างแค่นิดเดียวเองครับ โอ้ยผมเสียดายว่าถ้าผมมีเอวเยอะนะ ถ้าผมมีบัตรอีกบัตรหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาสร้างห้องแทนเลยนะครับ เพราะว่านับอันนี้ก็คือการผิดพลาด อุ้ยอุ้ยเขาเล่นปืนนี้ไม่เป็นครับ คือผมไม่เคยเห็นเขาเล่นปืนนี้ ผมกลัวเขาเล่น Desert ครับเขาคมอยู่นะ Desert อันนี้ผมเล่นจริงจังเลยนะถ้าผม กลัวก็ขอโทษด้วย นะครับผมมันมันลากไม่ขึ้นน่ะนะครับก็ขอโทษจริงๆนะครับผม ก็คือแบบมันลากไม่ขึ้นแล้วก็ขอโทษมากๆเนี่ยนะครับ มันลากไม่ขึ้นนะทำไม่ได้ครับคือผมความผิดความผิดผมได้ไง โอ้ไม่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  โอ้โห คนครับโอ้โห โหคนดูแบบท้อเลยอ่ะ โอ้โห ก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ เขาน่าจะไม่มีเอวอนะตังค์จะไม่เพียงพอไหม เขาจะเล่นตรงไหนอะเขาไม่เล่นด้านในดิ ใคร เอ็กเขาเล่นด้านในกัน คงจะ อุ้ยโหสูตรผ่านหัวเฮ้ย ผมเย่ละ คนผมปรับผิด เท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้ว คนมาติดหัวยากละ แปดสิบ เอาตัวตายก็ได้นะครับ ผมผมรู้สึกว่าตัวเองน่าสมเพชมากอะ มันน่าสมเพชอะน่าสมเพชตัวเองอะ วิ่งกระสุน ทุกคนผมรู้สึกน่าสมเพชตัวเองอะ คนผมผมจะตาย อะไรโอ้โหสังหารตายอะครับเขาสังหารตายอะ อะไรอะครับแพ้ได้ไงเนี่ย โอ้ยคือเขาสังหารตายครับไม่เกี่ยวนะ โอ้โหกระสุนมันไม่โดนครับ โอ้โห ไอ้วัวไม่มีด้วยประเด็นน่ะ โอ้โห เปลืองบัตร ทำไมฝีมือผมดับมากเนี่ย นี่ไงวะ ขู่ระเบิด เฮ้ยนั่นรัวเกินไปเปล่า ทุกคนดูนะครับดูนะว่าความน่าสมเพชของเขานะเขาเล่นระเบิดครับดูความน่าสมเพช ดูอะครับเขาเขาเล่นโอ้โหเขาเล่นแบบนี้ไม่ยุติธรรมเลยนะ ไม่เท่เลยไม่เท่เลย อ่าเหมือนเขาจะเล่นเหลี่ยมนะครับอันนี้คือ ผมขอโทษด้วยนะครับเขามาเหลี่ยมก่อนนะคือ ถ้าผมจะอะไรอะเหลี่ยมหรืออะไรไม่เป็นไรเพราะผมก็สนิทกับเขาอยู่เหมือนกันนะสนิทคือเล่นทุกวันอ่ะ กับเขานะก็ไม่เป็นไรนะครับผม เนาะ อย่าให้ผมจับ เอ ดับเบิลยู งั้นผมจะกาก มันเขาเล่นเหลี่ยมว่ะ เล่นระเบิดอะครับอืม ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน นั่นผมว่าแล้วก็ต้องเล่นเอดับความคิดเหมือนผมเลยเพราะผมสร้างห้องกับเขาตลอดนะผมสนิท โอ้ยเอาเรื่องว่าเดี๋ยวถ้าผมมีบัตรอีกบัตรหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะมาสร้างห้องจริงจังกับเขาเลยนะครับผม นะผมจะมาสร้างห้องจริงจังจริงจังนะครับจริงจังกับเขาเลย ถ้าผมมีบัตรแบบบัตรอีกใบหนึ่งนะครับผม คือเราจะไม่เหลี่ยมเลยนะแต่นี้เป็นคลิปเหลี่ยมครับ เขามาหักหลังผมก็ดักครับเออ อ่ามันเข้าไปฝั่งนี้ครับผมเห็นละ เฮ้ยเขาเล่นลูกซองว่ะ ไม่โดน ใจว่ะ ใจอ่ะทุกคน เขาว่าตั้งว่าแบบนี้คนละสองนัดได้เห็นไหมทุกคน โอ้โหทำไมรู้สึกผิดอย่างว่าตาเดีย ผมไม่อ่อนในคอและพูดสิทธิ์ประมาทผมเยอะมากครับผมจะไม่ เล่น เอ ดับเบิลยู คู่นะ คือเขาทำแบบผมก่อนนะเขาเล่นลวดอะครับทุกคนคิดเอา เดี๋ยวผมก็ตามนั้นเลยนะถ้าผมมีบัตรอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวจะเล่นจริงจังเลยนะครับ อย่าดราม่านะว่าผมไปพวกผมเป็น เอฟ ซี มีทูวันมีโอวันเยอะมากนะเดี๋ยว เอฟ ซี มีทูวัน เอฟ ซี มีทูมาเห็นไหมคน <laughs> ดูเขาเล่นดูเขาเล่นครับดูเขาเล่น ดูเขาเล่นนะครับ ดู เขาลงแล้ววะ ไม่ยังไม่ลง คือผมต้องเหลี่ยมเขาให้ได้อ่ะ ยาผมหมดด้วยไงดูเขาเล่นนะครับดูเขาเล่นหน่อยโอ้ เขามองไม่เห็นผมเลย เก็บได้ละ ระเบิดไม่ถึงว่ะ อันนี้คืออะไรคือสร้างห้องเกียนครับ แล้วเย็นแล้วเย็นโอ้ไม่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 บริษัทอ่างขี้โกงอ่ะแม่ โอ้สมศพด้วยนะสมเพช โอ้โหโคตรผมท้อกับเขาเลยนะ โอ้โห อีมันร้อนมันร้อนแรงครับมันร้อนมันร้อนอากาศร้อนนะไม่ใช่หัวร้อน เอามา ประมาทเขาไม่ได้นะ คือตานี้โคตรจะเหลี่ยมครับบอกเลยไม่รู้จะเหลี่ยมแค่ไหนนะ ผมบอกเลย เมื่อรู้ว่าเขาจะเหลี่ยมผมหรือว่าผมจะเหลี่ยมเขา นั่นบทโอ้โห น้ำตาจะไหลอยู่ตรงไหนครับ เขาอยู่ตรงไหนวะ เขาอยู่ตรงไหนเด้อเฮ้ย โบ โบแน่ๆเลย ผมจะไม่ไม่อยากเปลืองไอ้วอลกับเขานะ เขาอยู่ไหนวะ เขาอ้อมแล้วเหรอ ถ้าเขาอ้อมนี่คือจบนะ เฮ้ยระเบิดเด้ง โอ้ตายวงครับ อะไรอะครับเขาเล่นเหลี่ยมอะครับ โอ้ไม่นะ ซาร่า เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขานะครับ ทำไมเขาเล่นอย่างนี้อ่ะทำไมเขาไม่เล่นหนึ่งนัดอ่ะ